ตอนขอโทษนะ
ก็นะครับพี่ชาย
เดี๋ยวหันหน้าเขียว
ไม่เป็นไรครับ ยินดีด้วยยินดีด้วย
ครับผม
ฟังเขียวมองนี่หน่อย โอเคเยี่ยม
แตกทั้งคู่
คนละแผล
ใจแล้ว
ขอดูเดือดแห่งปีนะครับ
ดูเดือดได้แล้วอาทิตย์นี้ถ้าผมกรรมการผมให้เลย
ยินดีด้วยครับเก่งเก่งมากน้อง ตั้งใจฝึกมาเก่งมากครับผม
ครับ
แล้วหัวนะ
ชนะแล้วมาสั่งนี่ก่อนเลย
เสกสรรว่าไงไฟนี้เป็นไงบ้าง
ครับก็อืดครับอืดไฟนี้ยอมรับว่าอืดครับผมว่า <laughs> อืดมากครับไฟนี้
คิดว่าจุดพลิกผันของเกมเนี่ยมันอยู่ตรงไหนครับ
โด แตกอะครับแตกกับโดนหมัดอะครับโดนหมัดที่ว่าชุดอะครับผม
ช่วงยกสองหรือสามยกสาม
ยกสองมายกสามเนี่ยครับผม
เฮ้ยโดนช็อตนั้นเป็นไงคือพี่ดูอ่ะมันเซผมดูเซ
ใช่มึนครับผม
แล้วเราเป็นไงเหมือนกัน เป็นไงลองแล้วเป็นไง
แล้วก็ยอมรับว่าน้อง หมัดก็หนักจริงครับผมแล้วน้องเขาวันนี้น้องเขามานิ่งมาดีด้วยครับ ก็มารัดกุมมากครับผมก็ต้อง ชื่นชมน้องเขาครับ
ชกได้ดีมากเลยนะ
ใช่ใช่ครับผม
ดีมากและการที่เรา comeback กลับมาต่อยที่ช่องเจ็ดเป็นไงรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ผมรู้สึกดีใจมากครับก็ต้องขอบคุณลูกพี่ต่อสมัยแล้วก็ลูกพี่สุนทรแล้วก็ทีมงานกลุ่มพลังใหม่แล้วก็ลูกพี่อัศวินฝันเมืองผู้ว่ากทมครับที่สนับสนุนผมแล้วก็ขอบคุณทางทีมงานเกียรติเพชร เฮียชุนเกียรติเพชรพี่เดียเกียรติเพชร ที่ให้ผมได้กลับมาชกช่องเจ็ดสีครั้งครับก็ต้องขอบคุณมากๆครับ ก็ต้องแล้วก็ขอบคุณพี่น้องแฟนมวยทุกคนที่ติดตามและ ตามให้กำลังใจผมไม่ว่าผมแพ้หรือชนะก็ตามเชียร์ตลอดก็ขอบคุณครับ
แม่มีไฟต์หนึ่งแล้วอยากจะมีไฟต์ไหม
ได้ครับผมอยู่ที่
อยากใช่ไหม
ครับ
ถ้าถามเนี่ยถ้าถามในความรู้สึกบังนี่คิดว่าไฟต์ต่อไปนี่เราอยากจะชกกับใครเป็นพิเศษไหม
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์พี่เดียแล้วก็เฮียชุนนะครับก็แล้วก็เลยลูกพี่ต่อสมัยผม
พูดถึงน้องกุหลาบดำน้องเขียวหน่อยเป็นไงไฟต์นี้พูดอีกที
ก็ต้องยอมรับว่าน้องเขามาดีมานิ่งแล้วก็มารัดกุมมากครับก็ต้องชื่นชมน้องครับผมก็ยินดีกับน้องเขาด้วยครับเก่งๆครับผมเก่งมากครับ
ไฟต์นี้แม้ว่าจะแพ้แต่เรามีอะไรจะพูดกับ FC เราไหมครับ
ครับผมเสกสรร อ.ขวัญเมืองก็วันนี้ก็ทำให้ FC ผิดหวังผมก็ทำเต็มที่แล้วก็ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณ FC ทุกๆคนที่ติดตามและให้กำลังใจผมก็ผมสัญญาไม่ว่าแพ้หรือชนะผมก็จะเต็มที่แบบนี้ทุกไฟต์ก็ต้องขอบคุณครับผม
น้องเรามีใครถามอะไรไหมโอเคนะขอบคุณครับบังขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
จ้าหน่อยพี่
เขียวไงหน้าหน่อยครับ โอเคเริ่มเลย
เพชรเพชร
นะดูผ้าเย็นเอาปัญญาเอาผ้าเย็นในนั้นมีไหม
อ่ะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตหน่อยถามหน่อยนะครับเป็นไงบ้างไฟนี้
ครับผม โอ้สุดยอดเลยครับ
สุดยอด
ไม่ได้ต่อยนาน5 ยกนี่
เหรอเหนื่อย
พี่แกเดินทั้งยกเลยอ่ะทั้ง5 ยกเดินทั้ง5 ยกเลยอ่ะ
เฮ้ยรอยแตกมีรอยแตก
พี่แตกพลาดยก5ครับ
ยกสุดท้ายใช่ไหมไปโดนเขานะ
ครับ ใช่ครับ
เป็นไง
เป็นไงพี่เสกสรรเป็นไง
โอ้อึดมากครับยอมรับอึดครับทนด้วยครับ คือพี่แก ดูเหมือนจะลงแต่ไม่ลงครับ
คิดว่าจุดเปลี่ยนของเกมที่ทำให้เรามาได้เปรียบแล้วก็นำเกมต่อเนื่องเนี่ยมันเกิดขึ้นที่ตอนไหนครับ
อึดมาก ก็ แกโดนหมัดช่วงประมาณยก2หรือยก3เนี่ยเลยครับแกเป๋มีอาการนะครับ
อ๋อที่มีอาการนะ
ใช่ครับ จันทร์เองกัน
พูดถึงพี่ชาย พูดถึงพี่บังไงพี่บังเป็นไงบ้าง
สุดยอดครับยอมรับหัวจิตหัวใจแกดีมากเลยครับ มวยรุ่นหลังควรเอาตัวอย่างครับ
ถ้าเป็นคนอื่นนี่โดนอย่างนี้ไปนี่เป็นไง
ผมว่าอยู่ไม่ได้หรอกนะ
อยู่ไม่ได้นะ
ใช่ครับ
หูบังมันยังอยู่ได้นะ
โอ้แก อายุ32แกเดินได้ขนาดนี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วถ้าอายุไล่เลี่ยกันกับผมนะ ลำบากครับ
คือถ้าอายุเท่าๆกันตอนกำลังพีคๆเนี่ย
ใช่ใช่ครับลำบากครับ
เราเหนื่อยแน่ๆเลย
ลำบากครับ
อ่ะพูดถึงเอฟ
แล้วก็
ครับต่อครับ
เราหยุดนานด้วย
นาน
มวยไทยนี่ก็ประมาณปีกว่าครับ
ครั้งสุดท้ายที่เราต่อยคือเราต่อยในวันใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
ซึ่งก็หลายเดือนอยู่
หลายเดือนครับประมาณ 8-9 เดือนได้ครับ ก็ไม่ได้ คือต่อยวันต่อยแค่3 ยก แล้วก็เรา
การไปซ้อมมันอาจจะไม่เข้มข้นเหมือน
ใช่ใช่ใช่ครับอันนี้ได้ยืน5 ยกโอ้โหนี่ ต่อยกลางวันด้วยแล้วก็กลางแจ้งด้วยหายใจลำบากเหมือนกันครับ
อันนี้พี่ถามเล่นๆไฟต่อไปนี่คิดว่าควรจะเจอใครสำหรับเราอะ
ก็แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเป็นโปรโมเตอร์ <laughs> เราจะตัดเราเจอใคร
ผมยังงงคือว่าจะเจอกับใครได้ครับ
ก็ยัง
แล้วแต่โปรโมเตอร์ดีกว่า ถ้าผมบอกไปว่าอยากต่อยกับคนโน้นคนนี้เดี๋ยวเกิดดราม่าอีก
งั้น FC คอมเมนต์มาดีกว่า
ก็ ใช่ใช่ครับเดี๋ยวเกิดดราม่าว่า
FC คอมเมนต์มาดีกว่า
เฮ้ยยังไม่ถึงต่อยได้แค่นี้เนี่ยไปต่อยกับพี่เขาได้ไงอะไรประมาณนี้นะ
ก็ว่ากันไปอ่ะ
ใช่ครับ
คำถามสุดท้ายแล้วฝากถึง FC เราหน่อย
ก็ฝากพี่น้อง FC กุหลาบดำทุกคนนะครับ แล้วก็ฝากพี่น้องชาวสุรินทร์แล้วก็อุทัยธานีด้วยนะครับที่วันนี้ที่เป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือ หัวหน้าค่ายครับท่านสจ.เปี๊ยกครับ ที่ให้การอุปถัมภ์ผมนะครับเลี้ยงดูผมมาอย่างลูกครับก็ไฟนี้ก็ทำได้แล้วครับนายครับ
เฮ้ยมีฉีดยาบ้างฉีดยาเอาเปิดเผยได้ไหมมีฉีดอะไรบ้างไหม
ก็สจ.เปี๊ยกฉีดยาทอง5 บาทครับ
เอาทอง5 บาทแบ่งที่บาทหนึ่งนะ
ครับ ไม่ว่าจะแพ้ไม่ว่าจะชนะคะแนนหรือชนะน็อกแต่ว่าอัดฉีด5
โอเค
บาทครับ
ขอบคุณครับครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ